ฮัลโหลสมชายบิวตี้บล็อกเกอร์สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ปอมจะมาแกงส้มผักรวมเนาะค่ะใส่ เอาลงไปสักลูกหนึ่งค่ะ มันมีรสหอมๆของมะนาว
I keep a photograph in which we were in
หอมหอมพี่น้อง เพราะว่าพริกแกงโขลกเอง แกงส้มนี่ชอบกินมาก แต่ว่ามันอันเรื่องเยอะค่ะ ต้องโขลกเอง ถ้าปั้น <laughs> ปั้นป้อมก็ว่ามันก็บ่หอมคือโขลกเอง มันต้องให้สากกับโครกตีกัน มันต้องหอม มันต้องแซ่บค่ะ มันจะออกรสเปรี้ยวๆหวานๆ
Somebody told me that
โอ้มีใส่พร้อมพี่น้อง ใส่ก็มีผู้ใดมักใส่มาด้วยค่ะ โอเค ถ้าชอบก็กด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งให้ป้อมในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้อมทำคลิปต่อไปเด้อค่ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะพี่น้อง สุขุสุขคน ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
When we watch the sparks of fire.